เป็นครีเอเตอร์มือใหม่ ครีเอเตอร์รุ่นพี่เขาบอกเขาเล่าเขาสอนอะไรมาฟังไว้ไม่เสียหายค่ะทุกๆคนคะแต่ว่าก่อนจะนำไปใช้ให้คิดให้ดีวิเคราะห์ให้ดีตรึกตรองให้ดีว่ามันน่าจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่แล้วก็ทำตามเรื่องบางเรื่องเชื่อถือได้แต่เรื่องบางเรื่องก็ ไม่น่าจะเชื่อถือได้นะคะเพราะฉะนั้นคิดวิเคราะห์ให้ดีๆก่อนที่จะเชื่อและก่อนที่จะทำตามค่ะข้อมูลบางอย่างเหตุผลบางอย่างเงื่อนไขบางอย่างเมื่อเวลาที่มันเป็นอดีตมันอาจจะใช้ได้ค่ะทุกๆคนค่ะแต่เดี๋ยวนี้มันมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขข้อมูลในระบบมากมายนะคะเพราะฉะนั้น ข้อมูลที่มันเก่ามากๆอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือเคยเชื่อเคยทำเคยปฏิบัติมามันเป็นเช่นนั้นแต่ปัจจุบันนี้บางอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแนวคิดเป็นไอเดียที่ไม่มั่นใจหาข้อมูลให้ดีหาข้อมูลจากหลายๆแห่งจากหลายๆแหล่งข้อมูลแล้วค่อยนำมาตกผลึกใช้เพื่อให้มันเกิดผลดีที่สุดนะคะอันนี้ก็คือเสนอแนะค่ะทุกคนเสนอแนะเพื่อให้ทุกคนได้ คิดก่อนทำคิดก่อนตัดสินใจคิดก่อนที่เราจะเชื่ออะไรก็ตามนะคะทุกคนค่ะเพื่ออะไรคะเพื่อจะเกิดประโยชน์เพื่อจะเกิดผลดีการที่มีใครสักคนมาบอกข้อมูลกับเราคิดไว้ก่อนเลยว่าเขาหวังดีค่ะทุกๆคนค่ะแต่ความหวังดีบางครั้งมันไม่ได้เป็นผลดีหากความหวังดีนั้นมันเอ่อเหมือนกับว่ามันอาจจะล้าสมัยไปแล้วหรือว่ามันอาจจะใช้ไม่ได้แล้วกับยุคปัจจุบันที่ระบบได้ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงไปมากมายแล้วนะคะทุกๆอย่างมันมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดการพัฒนาเพราะฉะนั้นบางครั้ง บางครั้งข้อกำหนดเดิมๆข้อกำหนดเดิมๆข้อห้ามเดิมๆข้อปฏิบัติเดิมๆอาจจะเอามาใช้ไม่ได้ในปัจจุบันนี้นะคะและหากบางครั้งเอามาใช้ในปัจจุบันนี้เกิดข้อเสียหายขึ้นได้ค่ะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะคิดตัดสินใจและทำอะไรหาข้อมูลให้ดีนะคะหาข้อมูลให้ดีคิดให้ดีแล้วค่อยลงมือทำเอ่อช้านิดช้าหน่อยไม่เสียหายอะไรนะคะแต่ช้าแล้วชัวร์น่าจะโอเคน่าจะโอเคเป็นผลดีปลอดภัยให้ประสิทธิภาพต่อการทำงานมากกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี่ก็เพราะว่าหวังดีนะคะ รักนะจุ๊บๆค่ะ